สวัสดีค่ะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์วันนี้นะคะ ได้กลับมาออกอากาศพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากห่างหายไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของการมีเรื่องข่าวๆด้านไอทีออกมาพูดคุยกันนะคะ ก็คือเมื่อประมาณต้นเดือนมิถุนายน หรือประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะคะ ได้เกิดมีการวางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของ Huawei ที่ใช้ระบบปฏิบัติการของโทรศัพท์มือถือ Smart Phone รุ่นใหม่นะคะ เป็นระบบปฏิบัติการ Harmony OS นะคะ ซึ่งออกมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ของ Huawei MatePad Pro นะคะ แล้วก็ MatePad 11 ก็ออกมาจำหน่ายแล้วนะคะว่าจะเป็นการใช้ระบบปฏิบัติการของ Harmony เป็นระบบปฏิบัติการใหม่ของโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ติดตามดูกันต่อไปนะคะว่าระบบปฏิบัติการ Harmony นี้จะได้รับความนิยมแข่งขันได้กับ Android หรือ iOS หรือเปล่าคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่ Huawei สามารถขายได้เฉพาะในประเทศจีน ในตลาดโลก ในตลาดสากล ไม่สามารถทำตลาดได้ จะเป็นแบบไหนนะคะ ก็ติดตามดูกันต่อไป ก็คงใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าในสินค้าผลิตภัณฑ์แบบนี้นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายกันทั่วโลก แข่งขันกันทั่วโลกนะคะ แต่ก็ดูว่า Huawei จะประสบความสำเร็จกับระบบปฏิบัติการนี้หรือเปล่านะคะ ว่าจะมีผลิตภัณฑ์ออกตามมาอีกหลายรุ่นนะคะ ออกตามมาภายในปีนี้และต่อปีต่อไป ผลิตภัณฑ์ที่ออกมานี่จะได้รับความนิยมไหมคะ ติดตลาดหรือเปล่า เราก็ต้องติดตามกันดู เราเคยเห็นนะคะว่าในช่วงต้นๆของการใช้ Smart Phone ประมาณปี 56 57 เนี่ย ก็มีระบบปฏิบัติการ Windows Phone เกิดขึ้นคู่กับโนเกีย ก็พ่ายแพ้แล้วก็ตายในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ไม่ได้รับความนิยมเลย ทั้ง Microsoft Windows Phone ก็ได้ยุติการผลิต โนเกียก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำเป็นใช้ Android แต่ก็ยังขายได้นะคะ ขายได้เยอะ ขายได้ดีในประเทศอินเดียและแอฟริกา ก็ยังถือเป็น Smart Phone ที่ติดอันดับท็อป 10 อยู่นะคะ โนเกียนี่ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ก็ได้รับความนิยมในอีกระดับหนึ่ง เป็นผลิตภัณฑ์ราคาไม่แพง ก็เป็น Smart Phone ที่ได้รับความนิยมในอินเดียและในประเทศทางแอฟริกานะคะ เราก็ยังเห็นโนเกียออกมา ซื้อค้าขายกันได้อยู่นะคะ แต่เป็น Android ไปแล้ว Harmony อันนี้ Harmony OS ของ Huawei นี้นะคะ เราก็ดูว่ารูปแบบจะเป็นแบบไหน ก็ติดตามดูกันไปนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในแวดวงไอทีเราเห็นมีไอ้นู่นมีไอ้นี่ใหม่ๆเกิดขึ้น ก็ชอบค่ะสำหรับตัวดิฉันเองเป็นคนชอบสนใจเรื่องไอทีแต่ไม่ใช่ผู้ซื้อนะคะ ก็เป็นผู้ที่ชอบติดตามชอบอ่านชอบดู แต่ก็ใช้ก็ไม่ได้เป็นผู้ซื้อที่ว่า อยากจะมีอยากจะใช้อะค่ะ อยากรู้แต่ว่า อันนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ก็ พูดคุยกับคนพอรู้เรื่องนะคะ ก็เอาไว้ มาแนะนำมา ให้ความคิดเห็นนะคะว่าเป็นยังไง สำหรับปีนี้ก็คงเป็นอีกปีหนึ่งที่จะมีเรื่อง ราวที่น่าติดตามกันต่อไปอีกหลายเรื่องนะคะ เพราะเป็นเรื่องของ การ จะเปลี่ยน Microsoft Office นะคะ เป็นเวอร์ชันใหม่ ถ้ามีข่าวดีๆว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่ก็จะเอามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมค่ะ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมื่อมีข่าวดีๆมาติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ